แขกรับเชิญของเราด้านขวามือนะนั่นก็คือพี่เอ็มโคราชครับสวัสดีครับพี่ แล้วก็ด้านซ้ายมือผมก็พี่โกโก้80นะครับหรือพี่โกโก้อ่างทองสวัสดีครับพี่
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณทั้งสองคนก่อนเลยนะได้ผมได้ทำ EP พิเศษนี้จุดประสงค์ในการที่ทำ EP พิเศษนี้แน่นอนครับอยากจะทำให้ FC ทั้งสองฝั่งนะทั้งพี่โกโก้ทั้ง FC ของพี่เอ็มโคราชนะครับมองในคนละแบบนะครับมาเข้าใจกันในวันนี้นะครับรวมทั้งตัวทั้งสองคนด้วยนะครับแล้วก็เป็นตัวอย่างให้กับน้องๆหลายๆคนนะที่ยังมีความคึกคะนองนะครับที่ต้องการใช้กำลังใช้อาวุธเป็นเครื่องตัดสินกันนะวันนี้พี่ๆสองคนได้ทำให้เราดูนะว่าสุดท้ายแล้วมีแต่เสียกับเสียนะครับอ่ะเริ่มต้นเลยนะเราย้อนความไปก่อนนะครับจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างเรื่องราวสองคนนะเกิดเหตุการณ์จากที่เรือนจำกลางคลองไผ่ในปี 2554 ซึ่งตอนนั้นต้องถามพี่โกโก้ก่อนตอนนั้นพี่โกโก้ไป